เหงา จะไปเที่ยวต่อ ขออนุญาตโทรหาแม็กแป๊บ
โหล โหล ใครพูดวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลแม็กเหรอ งานที่เราไปปีที่แล้วอยู่ตรงไหนวะ
โอ้พี่ดึกแล้วยังจะไปอีกเหรอ
บอกไวๆดิ
ใจเย็นดิพี่ เจอป้ายไม่โดนเลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไงต่อวะ
ซ้ายเอ้ยขวาพี่ขวาขวา
โอ้ยมันซ้ายหรือมันขวาวะ
ขวาแล้วเลี้ยวซ้ายต่ออีกรอบ
บอกไวๆหน่อยดิ
โอ้พี่ใจเย็นรอก่อนพอพี่ผ่านตึกวิทย์วะแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบ
ตรงไปเหรอเมื่อไหร่จะถึงวะ
เออพี่ใกล้แล้ว
โอ้ยไกลจัง
อีกนิดนึงนะ
มึงพามาถูกปะเนี่ย
ถูกดิพี่เนี่ยถึงข้างหน้าเลี้ยวขวา
ขวาเลยใช่ไหมเออ
มาผิดวันแล้ว วันที่ 29 กุมภานู่น ที่สนามบอลอีจีอ่ะ
ไอ้แม็ก
เหงาแล้วขับ ถูกจับมา incrisis แน่
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า มาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลงดี